เฮ็ดหยังอะน่ะเฮ็ดหยัง
ลงข้างล่างอีก
โอ้ยก็เจ้าของทีมลืมมองเนาะโอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ตัวใหญ่แท้
ตึกแหหาปลามื้อนี้
ตัวคือใหญ่แท้
ตึกแหหาปลามาเบิ่งมาเบิ่งเนี่ย
แอบกันด้วย
โอ้ยพูดน่ะนายพรานเพิ่น
โอ้ยกุ้งตายเพียบเลยว่ะพี่
ได้สอนดักปลาไหล
ว่าแล้วมันต้องกิ้งลงไปข้างล่าง
ลืมมอง
เอ้ย
เรามันกิ่งมันเป็นล่างเขามันมัดพร้อมเลย
บาดมากก็บ่บอกกันเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ปลาคือตัวใหญ่แท้
ที่บ้านเนาะ
ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
เคินอีหยังเฮ็ดเฮ็ดหยังเคินอีหยังจังซั่นน่ะสางแห
สางแห
อ๋อสางแหเขาว่า
เฮ้ยแรงโป่ยเยอะ
เอาเอาเอา
เห็นปะ เฮ้ยแรงโป่ยเยอะ
อ้าวนำให้เบิ่งแหน่จักดอกสองดอกมันหมานบ่นี่
มึงป่ามึงป่ามึงป่าพี่ป่าพี่
ปลาบ่เบิ่งดอก
นี่
บ่
นั่นดิ
เอาได้แล้วติเดี๋ยวนี้
โอ้โห
โอ้ยตึกแหก็ได้กุ้งวะ ฮะ
แค่ดี
มาที่กะทิโพด
แฮป แฮป
ตึกแหได้กุ้งวะ
ดีเนี่ยบอกอ่อนเยอะ
เรือล่มในหนองคลองจะไปไหนพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้คุณนะของเขา
พุ่นว่าซั่นไสเบิ่งแหน่ว่าซั่นนานว่านแหลงไปบังนี่
ไม่มีปลานิลเลยอาจารย์
บาทเดียวนึง
อืม
ไม่รู้ปลาก็ปล่อยไปเลยนะ มันจะดักไอ้ตรงมาก็
อย่าเบิ่งปลาดุกใหญ่นะเดี๋ยวนี้
เออ
จะขึ้นให้บ่นี่
จักไม่เห็นจานหวานได้ อ่อนปะน่ะ
<laughs> บาดมันสิตกอันน้ำนี่
นะครับ จับไปทางอุ้มลงน้ำดิ
อืมเขาหวานแหอยู่
เฮ้ยไม่เป็นไร
อู้จะปั๊บปั๊บปั๊บอ่าล้างล้างล้าง
<laughs> โอ้มันย้ายเลยวะวันนี้ <laughs> อ้าววันแห่ในสายพี่น้องเอ้ยมาลุ้นกัน สิได้บ่ได้ โดยมือ สังหารหรือว่านายพรานครับผม
ทีมงานปกกีแลก
อู้แต่น้ำไม่เขียว
แม่นบ่
แมน
อ๋อปอกกี้แลก
ตั้งแต่พอได้กินกันยันปอกกีแลกกันได้พอได้พอได้กินกันเลย
<laughs> ก็เฮ็ดอิหยังก็สู้ก็สู้อยู่นั่น <laughs> หาหอยว่าซั่นหอยยังอยู่ในโคกเลย โอ้ย
อืมคือก็ตายแล้ว
เอาวานเบิ่งวานเบิ่ง
ปลาช่อนยังเขียวอ่ะ
น้ำมันเขียวขนาดนี้เนี่ย
เป็นทีมงานกันบ้าง
เขียวยันป่า
เมื่อวานวันก็มา
เฮ็ดหยังอะ
ว่านแห
เฮ็ดหยังโอ้ย กุ้งเจ้าของถิ่มลืมอะนะแนวใส่กุ้งเจ้าของถิ่มลืมไว้
อยู่ข้างล่าง ว่าแล้วสิ่งลงดีวะ
อืมก็ยังดีมีคนเก็บให้
เออ
คำขอบคุณไม่มีสักคำอ่ะ
ขอบคุณครับ
เออพอได้ชื่นใจหน่อย
อันสิได้หว่านบ่ของมันนี่
เอาไปแทงเหี้ย
โอ้ยนางโดนแล้วเด้ดิ
อ้าว เล่นทิ้งคนเลยนะ
ขึ้นบ้านก่อนดีกว่าวะ
เล่นทิ้งคนเลยนะ
เล่นงานคนไปแล้วขึ้นบ้านก่อนดีกว่า
ว่าปลามันก็น่าจะเยอะอยู่นะ
เอ้าใบไม้คือหลายแท้วะคือจั่งบ่มีง่าไม้บ่มีต้นไม้หลายปานใด
ใครจะไปเลย ว่าไปแหบ่แตกเจ้าก็เซลอยู่ตัว
เอาหว่านเบิ่งเอา สิแตกบ่นี่หว่านแหแตกบ่เอา อย่าถิ่มหินลงน้ำเด้อจม
คนพวกนี้มันไม่ถิ่มเห็น
ถิ่มแหสิ
แหเลย
อ่าเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บาทบาทแรกบาทแรกเอ้ยบาทสองแฮะบาทสองบาทแรกหมานไปแล้ว
ตา แสบตา
ใส่คักๆนี่ เอาคือข้างเฮือใหม่ทางนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้เหลี่ยมตาแห้งว่ะครับ
พระอาทิตย์พอดีเลยมั้ง
ได้
เหลี่ยมตาแห้งดีว่ะ
โอ้จอบโดนแท้วะโอ้เอาบ่ลงงุ้มดีอยู่นี่ เอามานี่ถือไว้ให้ก็ได้ดอก <laughs> อยากเบิ่งปลาใหญ่นะเหี้ยนี่ โอ้เล่นน้ำเสย <laughs> เบิ่งเพิ่นเล่นน้ำเสยแหอยู่พี่แม่คนไปอยู่พุ่นแม่ โอ้ยเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหอยตัวมันใหญ่แล้วล่ะ
หอยหยังคือตัวใหญ่แท้
หอยจิ๊บจี้
หอยจิ๊บจี้ <laughs> เลิกปานนี่บัดเทื่อลงไปฮอดพื้นมันสิบ่อั่นเหลืออยู่ซ้ำอันกรอบมือนี่บ่ อ๊าดหอยหอยสลิไอ้หอยจูบบ่นั่น
หอยจุ๊บหอยจุ๊บก็มันหอยจุ๊บ
เอาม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 า ได้แท้แล้วมื้อนี้ เอามามาโอ้พี่น้องเอ้ยหอยจูบมาเป็นงาเลยหอยจูบบัดนี้ แม่งคือหลายแท้วะ สั่นมันจังได๋น้อ เอ้า
ไม่จูบ
โอ้ย
โอ้คัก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  เมื่อวานแหแต่สีได้กินบักหอยแล้วบัดนี้เนี่ยมึง
อันนี้คืออาชีพหลักครับ
<laughs> บ่
ปลาไม่ตายแต่แต่หอย
เมื่อวานแหได้กินหอยเนี่ย โอ้ย
การหาอยู่หากินอย่าไปเรียกครับพี่น้อง
เออเอา อ๋อตัวใหญ่เป็นไงวะ อู้ยพอได้อยู่ครับได้พอได้อยู่เนี่ยอู้ตัวใหญ่เติบอยู่ อืม
เอานั่งอยู่ซื่อเจ็บให้แม่เว้ย
เอาติให้เก็บติ โอ้ยใส่ตากล้องเก็บเสยบัดดิ ยังวะ บัดเก็บช่วยดิ
หอยเสลีหอยเสลี
สลีบ่ต้องเอา
โอ้นักปลาไหล
โอ้ยไปตะเกียน
ดักยัน
โอ้
มันนี้ต้องออกงาน บางลั่นนอน้
โอ ยบัดนี้
แซ่อยู่บัด
โอ้ยหน่วยมันก็บ่มันก็น้อยมันใหญ่ผสมกันเนาะ
โอ้ยเดี๋ยว ชิบหายแล้วกู
อิหยัง
โอ้ย
หอยเน่า
หอยนอนอยู่ในกระสังกูก็เอ็ดเท่เลยกูแล้วคิดตัวตัวอยู่มั้ย
เอา เอาแหขึ้นไหมเออนั่นเอาแหขึ้นแล้วครับพี่น้อง เบิ่งกันเบิ่งกันเด้อมื้อนี้ โอ้แดด
ไม่มีตัวใหญ่ๆเลย ว่าปลาตองก็เข้าไอ้นี่เยอะอยู่นะ
ได้ยัง
ปลาตองครับพี่น้อง
โอ้ปลาตองเต็มอีเลเลยวะตองยังวะ
ตองไม่
แต่แถวบ้านก็สิตองกรุงตองศาสตร์นะอยู่นี่ตองหยังเนาะนี่เนาะ
ใหญ่เนี่ย
เบิ่งแม่มันสั่นให้เฮามีแต่ตัวน้อยพี่ตัวใหญ่ๆอยู่พี่แม่โอ้ย คนเลย โอ้เอาถังมา
ตัวใหญ่ๆอยู่ใบนี่หมด
เออ โอ้ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ออมมึงได้เนาะบัดนี้ ออมใส่หม้อก็สิแซ่บคักวะ พูนถ้าคุณว่านแหอีกแล้วชวบอีกแล้ว ถือปลาตองอีกเด้บัดนี้
ตรงไหน
ตองหวานดิ เออเก็บเก็บเก็บ เอาใส่วานต้องใส่บางหนึ่ง เอาดึงขึ้นแล้วผลดึงขึ้นแล้ว ได้หยังเนาะบัดนี้รอบนี้เนาะ โอ้ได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 ้ ไปยังไงโอ้ปลาตองอีหลีวะ ปลาพี่น้องเบิ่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 งกัน ถังมาถังมาถังมา ถังมาถังมา เอิ้น โอ้ยตัวกำลังงามเลยเนี่ย อ่าโทษเจ๊กตัวเนี่ย กูก็ได้หลายแถบปลา เอาปลาคอผม ปลาเนี่ยนะ นี่มันนี่
ปลาตองมันเยอะจัง
เยอะได้ไงเต็มแหกูเลย
ปลาตองคือหลายแถวปลาตองอ่ะ ปลาตองหยังอยู่ตองมังคุด หรือตองหยัง อืมตัวกำลังงามเลยพี่น้อง คุณนะ อ่าคุณนะโอ้ ปลาตอง
ตองแม่งเยอะไว้บ่อย
อืมตัวกำลังงามเลยนี่ โอ้นี่ปลาคอพร้อม รอบนี้หมานอยู่ อืมการการการยี่ดอกการยี่ดอกลิ้นน่ะ อ๋อจับใส่ถังให้เพิ่นแหน่เพิ่นสิว่าอีกแหละ
ขอบคุณครับที่ชม
มาถ่ายได้คลิปบ่จับซอยเพิ่นสิว่าอีกแหละ
ฝนกินหมูกระทะอยู่กำลังกินแซ่บๆบักช้างมันเลียมือ เลียแล้วเอามือมาแคะฟันหืมกูลืมว่าไอ้ริมหางมันเลียมือกู เอามือมาแคะฟันแสบเสย แสบเสยเลยนะ
โอ้ย โอ้พี่น้อง ปลาคอสองตัวแล้วปลาตองอีกสาม
เพื่อนหาหาหมองทิ้ง
หอยอีกเครื่องถังครับ ว่านแหได้หอยพี่น้องเอ้ย เจ้าเดียวในประเทศ ว่านแหได้หอย สูตรนี้เด้อจำไว้
สูตรยกเผาสูตรยกเผา
ว่านแหได้หอยเนาะ หอยเครื่องถังเนาะ
ขี่มันพวกเยอะ บ่ต้องมาเบียดกูเลย ไปเลย
ตีทั้งพอทั้งหมาเลยทั้งพอทั้งลูกเลย
มีความผิด มึงมีความผิดบ่ฮะมีความผิดบ่
ข้าเกือบอยู่บ้าน
เอาสางแหก่อนนะพี่น้องสางแหก่อนเดี๋ยวเขาลงไหม มา รอบที่สี่บ่นี่รอบรอบที่ลงนี่
ถอย
รอบที่สี่เอาลงหม่องใดบัดนี่เลือกเบิ่งดู
ย่างมาหาเสียบ
ตัวนี้เป็นปั๊มเลยพี่น้องนี่
เดี๋ยวได้
ไม่หมองลงพี่น้อง
ปั๊มน้ำ
เลยถอยเลย
ลงบ่อคือเอาแหละ
ลงบ่บ่เอา เบิ่งท่าว่านแหเพิ่นเพิ่นสิโกงโกดากได้จักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นสิโกงดากมาทางหลัง <laughs> เบิ่งท่าว่านแห เป็นจังได เป็นคือกันครับทุกคนเฮ็ดอยู่บ่ เออ อ๋อหม่องนี้ลงไปแล้วนี่ว่าหม่องนี้ไปหม่องใหม่เด้อ เออเอาหมุนไป สามสองหนึ่งไป เออออกดีครับพี่น้องออกออก แหแตกคักอยู่รอบนี้แต่มองนี่บอกเลยว่าเลิกแห้ง <laughs> ซึ่งที่สิบ่สามารถลงไปมุดได้ก็เลยใส่เสือกมัดจอมเอา มันเลิกแห้งนะพี่น้อง อ๋อรอเบิ่งรอเบิ่งสิได้ปานใดสิหมานบ่ เอาไปซื้อทานให้เด้อเด้อบ่มีทานดังเด้อนั่น สิต้มกบมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทานบ่มี อ่าเริ่มสาวขึ้นมาแล้วสาวขึ้นมาแล้วลุ้นกันนะครับลุ้นกันสิเป็นจังได เบ็ดตองหยังเนาะน่ะสิได้ปลาตองหยัง ตองสลัดหรือตองกล้วยหรือตองหยัง <laughs> เบิ่งเอา <laughs> โอ้ยมิดอิ่มซิมเลยรอบนี้ ว้าตองอีหลีวะมีมีตองใหม่ไหม เอเลี่ยเลยพี่น้องเอ้ย มาถ่ายเบิ่งกันรอบต่อไป เออแบบมันคือบ่ได้ปลาดุกใหญ่วะ ปลาดุกปล่อยลงนี่ตัวซ้ำคนพุ่นเด้ สองตัวไหมพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้เลยนี่ หรือว่าน้ำมันยังหลายอยู่บ่วะ จักมันสิอยู่มุมใดเด้อ ไปเอาลงอีกเบิ่งจักรอบ ห่วย สิง่อยขวานยืนมันนั่นบ่เดี๋ยวนี้ ถือหัวกะโหลกบัดนี้ดึงบ่ได้เด้ สวบพี่น้องเอ้ยเต็มเต็มหัวกะโหลกกันน่ะ หัวกะโหลกปั๊มน้ำอยู่นี่เนี่ย
ลึกบ่ครับเนี่ย
เลิก สี่เมตรกว่า
มีเนาะ
สี่เมตรเนี่ยบ่ได้นับน้ำเลยนับพื้นเก่ามันน่ะตอนนี้น้ำมันบ่ได้ลดอยู่
รับฟัง
นับฟังนี่อยู่ประมาณหกเมตร น้ำอยู่นี่ ไปแล้วพุ่นไปหมุนไป ดึงแล้วดึงแล้วเป็นยังไงเนาะรอบนี้เนาะคือโอ้มีไฟมีไฟครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ ไฟขึ้นแล้วไฟขึ้นแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนี่ย คือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิด เอาจังสันละครับจังได้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดถึกใจให้นะครับเด้อ สองทิศกรรมครับผม คลิปหน้าจังว่ากัน คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผม